ของกับเขาละอาละค่ะ ความบันเทิงเริ่มเกิด เวลาที่เราสั่งของเราจะดีใจมากว่าเราจะได้ของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นของที่เราเลือกแล้ว อย่างอันเนี้ยพี่แอมซื้อตอนมันเป็น flash sale แปด แปด ป่ะ พี่แอมเข้าไปเช็คแล้วนะคะ ที่ Lazada หรือ Shopee ราคามันจะแบบจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ลดลงมา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญแบบ อื้อหือ เขามีแถมฟรีทุกซิมนะคะ มี Pocket Wi-Fi ค่ะ ที พี Link M เจ็ดพันสองร้อย น้องๆเห็นไหมคะว่า โอ้โห ไอตัวที่แผแถมเนี่ย มันดึงความสนใจของคนที่อยากได้อยากซื้อขนาดไหน เพราะว่าเราก็เห็นแล้วนะคะว่าราคา ราคารับได้ เพราะมันเป็นราคาปกติ แต่ว่าใน ใน เราก็คือเราไม่ได้ไปเจอเพจจริงนะคะ เราก็เลยนึกว่า เอ้ย อันนี้มันใช่ เราก็ยอมจ่ายเขาไปนะคะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพี่แอม อันนี้คือเราก็เข้าไปปกติคนที่เคยสั่งของออนไลน์ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะ เราก็จะสั่งเขา เขาไปแล้วนะคะ เราก็แฮปปี้กับ กับใดๆทั้งมวลที่เราได้แล้วนะคะ เราก็แฮปปี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มา เราก็จ่ายเขาไปแล้วนะคะ เขาก็จะบอกช่องทางชำระ สิ่งที่สำคัญน้องๆเห็นไหมคะว่าช่องทางชำระของเขาเนี่ย อันนี้ขอพี่อาร์มพูดได้นะคะ เพราะว่าเราแจ้งความกับตำรวจแล้ว เราสามารถที่จะเปิดให้เขาให้คนอื่นรู้ว่า เออ เราจ่ายให้เขาที่บัญชีอะไร เราก็จ่ายเขาที่บัญชีธนาคารทหาร ทหารไทยธนชาตนะคะ หรือ ที ที บี ซึ่งคนที่โดนโกงจากเว็บนี้จะเจอที่ ที ที บี หมด เลขบัญชีเขาก็ให้มาแล้ว เลขบัญชีก็คือหนึ่งอันนี้เลยนะคะ ถ้าใครเจอคนนี้ก็แสดงว่าโดนเหมือนกัน แต่ว่าพี่แอมไปอายัดแล้ว คิดว่าบัญชีนี้คงไม่น่าจะได้แล้ว ก็ชื่อที่บัญชีเจอคือนางสาวนฤมลอนุพัฒน์นะคะ ซึ่งพี่แอมแจ้งความเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราจ่ายเสร็จ เราควรจะจบแล้วนะคะ ในการออเดอร์ เราก็ให้ที่อยู่ใช่ไหมคะ ก็ให้ที่อยู่ไป หลังจากนั้นความบันเทิงเกิดเลยค่ะ ลูกค้ารบกวนติดต่อเจ้าหน้าที่จัดส่งสินค้าที่ ไลน์ ไอ ดี นี้เลยค่ะ เมื่อเราเข้าไป ไลน์ ไอ ดี นี้แล้ว ความบันเทิงจึงเกิดณตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้กันว่าโอเค ต้องมีฝ่าย อันนี้เป็นฝ่ายที่รับออเดอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ฝ่ายจัดจัดส่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เออ โอเค เข้าไป เราก็ให้เลยนะคะ โอเค transaction มีหมด จ่ายพร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะออกบิลมาให้เรานะคะ เป็นบิลใบเรียกเก็บเงิน ทุกอย่างโอเคค่ะ แบบตรงนี้คือไม่ได้ awareness อะไร คือ happy จ่ายจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราจ่ายไปนะคะ วันนั้นพี่แอมเลิกงานดึกด้วยประมาณห้าทุ่มกว่า มีสัมมนา ก็เลยกลับถึงบ้านดึก ตอนสั่งมันก็ประมาณประมาณดึกละ ซึ่งตัวนี้สำคัญนะคะ เวลาที่เราไปแจ้งความหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถามคือ transaction ที่เราทำหรือ หรือ หรือว่า เดี๋ยวอันนี้เราพูดถึงละ อ่า เสร็จ เสร็จแล้วว่า ว่าเราโดนหลอก process มันจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะแบบ โอเค ส่งทุกอย่างเรียบร้อย อีกวันผ่านมาอะไรเงี้ย เออ อันนี้สั่งกันจ่ายเรียบร้อย พอเราจ่ายเงินละ เราก็ให้เขาดูเอกสารการจ่ายเงินของเรานะคะ เสร็จ ความบันเทิงที่พี่แอมบอกว่าเราจะต้อง ไลน์มาเป็นฝ่ายขนส่งนะคะ ให้เป็นฝ่ายขนส่ง Mobile to You นี่คือไลน์เขาเลยค่ะ เสร็จมาเลยค่ะ ความบันเทิงเกิดตรงนี้ละ รู้ว่าตัวเองโดนหลอกก็ตรงนี้เลยค่ะ จริงๆถ้าเขาปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่ไม่ ไม่มาแบบเรียกเงินรอบที่สอง เขาเรียกว่าโกงในโกงสองชั้นไงคะ ก็เลยบอกว่าทางบริษัทจะไม่ส่งสินค้ามาให้นะคะ ถ้าเราไม่จ่ายค่าประกันสินค้า ซึ่งปกติเราสั่งของในช่วง flash sale อะ เราจะไม่มีการจ่ายอยู่แล้ว ถ้าเป็น Lazada หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราศูนย์บาทเลยสำหรับยิ่งซิมตัวเล็กๆ ตั้งแต่สั่งมาไม่เคยจ่าย เราก็คุยกับเขา บลาบลาบลา อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็ยังโอเคนะคะ ถ้าลูก ถ้าลูกค้าจ่ายมาไม่ ไม่คุ้ม ดูเขาพูดสิคะ อะไรเงี้ย ค่าประกันเนี่ย ถ้าสินค้าเสียหายทางร้านจ่ายเองไม่คุ้มนะคะ ลูกค้าต้องเข้าใจทางเรา อะไรเงี้ย ยอดอีก ห้าร้อยเก้าสิบ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อันเนี้ยโดนละ เราคิดว่าเราโดนละ เราก็เลยขอยกเลิกอะไรเงี้ย เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เคยจ่าย อันเนี้ยเรารู้แล้วล่ะว่าโดน แต่ว่าเราก็ยังคุยต่ออะไรเงี้ย ก็ยกเลิกไม่ได้นะคะ อะไรเงี้ย เขาเตรียมจะส่งสินค้าให้เราแล้ว อะไรเงี้ย เราก็เลยขอเบอร์โทร โทรศัพท์นะคะ ผลปรากฏพอเราขอโทรเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทเข้าไปนะคะ เขาก็ยังยกเลิกไม่ได้เบอร์โทรอะไรติดต่อ เขาบอกว่าให้ติดต่อทางไลน์ ซึ่งเราก็รู้แล้วล่ะ รู้ตั้งแต่ตอนที่เขาเรียกเงินแล้วว่าเราน่าจะอยู่ในช่วงที่เราโดนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็อยากจะรู้มันจะไปต่อ เขาก็ยังมาขอค่าประกันอีกนะคะ ก็เลยพี่ก็เลย เราก็เลยตอบว่างั้นขอไปแจ้งความนะคะ จะไปสถานีตำรวจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็บลาบลาบลา พอเราเขียนว่าเราจะไปแจ้งความอะไรไม่สะดวกจ่าย เพราะคิดดูดิ ถ้าคนหนึ่งซื้อซิมแบบราคาพัน พันห้าร้อยหกสิบ บวกอีค่านี้อีกหกร้อย ก็คนหนึ่งก็จะเสีย เสียตรงเนี้ยให้กับกลุ่มพวกนี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน นะคะ อะไรเงี้ย อย่างต่ำ จริงๆซิมอ่ะ ก็ราคาอยู่ใน range ระหว่าง หนึ่งพัน จนถึง สองพัน กว่าอะไรเงี้ย ถ้าเจอค่านี้บวกเข้าไปก็ และหนึ่งคนไม่ได้สั่งแค่ซิมเพียง ซิมเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆพี่แอมค่อนข้างโชคดีคืออย่างที่พูดมาเบื้องต้นคือ ปกติจะสั่งสามซิมอะไรเงี้ย แต่คราวนี้แบบโอเคสั่งซิมเดียวก่อนอะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่าเออ ก็ถือว่าโอเคผ่านมานะคะ เราก็บลาบลาบลา ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ทีนี้สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจนะคะว่า ไปสถานีตำรวจอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราบอกว่าถ้าเขาจะบอกว่าขอค่าประกันสินค้า เราก็ถามว่าโอเค ถ้าคุณจะเราจะต้องเสียค่าประกัน งั้นเราขอไปรับที่ร้าน พอเราขอไปรับที่ร้านเท่านั้นนะคะ จบค่ะ ไม่มีการตอบสนอง ไม่มีการตอบรับอะไรแล้ว เขาก็น่าจะรู้แล้วว่า ว่าเราไม่โอเคกับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แอมจะ นำพาไปสู่ เมื่อเราเจอแบบนี้เราควรทำยังไงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือการสั่งนะคะ ถ้าใครเจอเคสที่สั่งของไปแล้วเจอแบบ ประมาณนี้นะคะ คือแบบโอเค มาถึง process ที่เราจ่ายแล้ว process การส่งมันควรเป็นการส่งเลย แต่เขา มาเป็นฝ่ายขนส่งอีกฝ่ายหนึ่ง คิดดูสิคะว่า เออ ตรงนี้คือ ตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะ ถ้าเป็นคนที่สั่งของออนไลน์บ่อยๆ จะรู้ว่า flash sale เนี่ย ต่อให้เราสั่งของใหญ่ยักษ์ขนาดไหน เราก็ไม่เคยเจอค่า ค่า แค่ค่าส่งไม่เจอแล้ว แต่อันนี้เราเจอค่าประจะประกันจ่ายของนะคะ ก็ awareness ไว้นะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการที่เขาได้เงินจากเรานะคะ แต่เมื่อเราเจอเหตุการณ์พวกนี้ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ พี่แอมขอแนะนำคือ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็เก็บข้อมูลทุกอย่างที่เราแชทกับเขา กับลูกค้าเนี่ย ที่เราแชทมาประมาณนี้ ประมาณนี้ เก็บหลักฐานไว้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ในการที่เราจะ จะเก็บหลักฐานทั้งหมด โดยเฉพาะ เอิ่ม อันนี้สำคัญนะคะ เอิ่ม ตรงที่เป็น transaction ที่เราจ่ายอะ เพราะว่า เมื่อเราเจออันเนี้ย สิ่งที่เราควรทำครั้งแรกคือ ใจเย็นๆ นิ่ง วางแผนว่าเราควรทำไงก่อน ไม่โวยวาย ไม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราจะคิดอะไรได้ดีขึ้น แล้วก็สิ่งแรกที่เราควรทำคือโทรไปที่แบงก์ของเรานะคะ เพื่อให้เขาทำการอายัดบัญชีทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาทั้งสองฝ่ายเพื่อความปลอดภัยของบัญชีของตัวเองด้วยนะคะ อย่างก็โทรไปที่แบงก์ของเรา แล้วทางแบงก์ของเราก็จะติดต่อกับแบงก์คู่กรณีนะคะ ทั้งสองฝ่ายเขาจะคุยกัน แล้วก็ส่งเป็น report มาให้เรา จากนั้น สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องตอบคำถาม ถ้าถ้าถ้าเราเก็บเป็นแบบ information ที่พี่แอมเก็บทั้งหมดนี้คือ detail เก็บไว้หมดแล้วไงคะ ตำรวจจะถามหรือแบงก์จะถามสิ่งที่เราควรรู้คือชื่อบัญชีธนาคารของเรานะคะ แล้วก็วันที่เราเนี่ยวันที่เราโดนเนี่ยมันจะอยู่ใน transaction อยู่แล้วว่าแปดเดือนแปดวันที่อันนี้ก็ประมาณห้าทุ่มกว่าใช่ไหมคะอะไรเงี้ยมันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องจำชื่อคู่กรณีให้ได้นะคะว่าบัญชีเขาอะไร ซึ่งไอตัวบัญชีเขาอะไรเขาจะมีอยู่ในเนี้ยช่องทางชำระเนี่ยเราเรายืนยันไปเลยคือตัวนี้ชื่อคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จ เมื่อทางธนาคารก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งอะโทรไปการไป report แล้วธนาคารก็จะส่งเลขเขาเรียกว่าอะไร number code ให้เรา record ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อทำการสอบสวน ถ้าเรามีเอกสารครบอย่างเงี้ยคุณตำรวจก็จะทำงานง่ายนะคะ เราก็จำเป็นเขาพอเรา report เสร็จเราก็ไปสถานีตำรวจนะคะ เพื่อที่จะไปแจ้งความนะคะ ก็จะมีทางตำรวจจะมีพวกรายงานการบันทึกต่างๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆ คือตัวที่มีตราครุฑข้างบนเนี่ยค่ะ เพราะว่าทางตำรวจจะ report มาว่าบัญชีนู้นนี้เกิดกรณีกับใคร มันจะอยู่เป็นในศาลอาญาอยู่เลยนะคะ ว่าเรามีอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จเราก็จะเอาตัวเนี้ย พอตำรวจออกเอกสารให้แป๊บเดียวนะคะ ถ้าเรามีเอกสารครบถ้วนแล้วก็สามารถอธิบายให้ตำรวจเข้าใจรายละเอียดครบถ้วนอย่างเงี้ยก็เร็ว เพราะพี่แอมก็ไปแจ้งความก็แป๊บเดียวนะคะ เสร็จจากตำรวจเสร็จแล้วก็เอาเอกสารตัวนี้ไปหาแบงค์แบงค์ที่เราโอนเงินไปให้นะคะ อย่างพี่แอมโอนไปให้ ที ที บี ก็เอาเอกสารไปให้ ที ที บี แล้วก็ก็แป๊บเดียวค่ะเอาเอกสารตัวอื่นไปด้วยก็ดีค่ะ เพื่อแบงค์เขาจะได้มีเอกสารอย่างพี่แอมเนี่ย พวก report พวกเนี้ยพี่แอมทำไปเป็นแพ็คไว้เลยนะคะ กรณีที่กรณีต่างๆ เตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะคะ เราก็ไปที่แบงค์ พอไปที่แบงค์นะคะ แบงค์เขาก็จะจัดการอายัดบัญชีของคู่กรณีของเรานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจ แล้วก็ทำให้เป็น process และเป็น step อย่างที่พี่แอมบอก เสียได้ขนาดไหนเราก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อเป็นการที่จะพยายามที่จะอายัดบัญชีของคู่กรณีเราไว้นะคะ เพราะว่าสำคัญมาก ถ้าถ้าบัญชีเขายังเป็นบัญชีที่วิ่งอยู่ คนที่จะต้องเสียเงินเข้าไปในบัญชีนี้อีกเยอะ ถึงแม้ว่าเราจะได้เงินคืนหรือไม่ได้เงินคืนไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือคุณต้องหยุดขบวนการของพวกบัญชีม้านี้ให้ได้ก่อน อย่างน้อยก็เป็นการจบบัญชีนี้ที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามที่จะเตือนภัย awareness เพื่อนที่อยู่ ที่จะโดนอีกต่อไป เพราะพี่แอมคิดว่ามันยังมีคนที่ เห็นราคาที่มันแบบ ราคามันไม่แพงไงคะ มันก็ ก็ไม่ได้ถูกกว่าที่เราจ่ายแพงมาเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเขามีสิ่งจูงใจอย่างอื่น คือเขาแถมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบ บางทีคนเรามันติดกับดักตรงนี้ด้วยไงคะ แต่พี่แอมอะไม่เคยซื้อของ Facebook สาบานให้ตายไม่เคยคิดของซื้อของใน Facebook แต่วันนั้นคือมันเข้าไป Lazada ไม่ได้แล้วเดียวมันดีมาก ราคาเดียวมันคือราคาเท่ากันกับที่ Lazada แล้ว แล้วตัวเจ้าของเพจเองอะเขามีเว็บเพจไงคะ พอเขามีเพจมันทำให้เราแบบโอเคไปซื้อที่เพจก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่ แปดเดือนแปดเนี่ย ถ้าในตัว Lazada หรือในตัว Shopee ลดเพจเขาก็จะลดเหมือนกัน ก็เออไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าพอไปซื้อครั้งแรกโดนเลยมันก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็เอกสารเก็บไว้ให้ครบ แล้วก็ไปแจ้งความอย่างที่พี่แอมบอกนะคะ เขาก็ มาดูกันว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไง แต่อย่างน้อยเราก็ได้หยุดบัญชีนี้ที่เราแล้วที่ เขาจะใช้ชื่อคนนี้ แต่ต่อไปพี่แอมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่อใครขึ้นมาอีก เพราะว่า บัญชีม้ามันมีเรื่อยๆไงค่ะ ก็ทุกคนก็ ก็ต้อง ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำเพื่อไม่ให้คนต่อไปที่จะโดนเหมือนเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนค่ะ ก็คิดว่าไม่มีคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ชอบซื้อของออนไลน์ อย่างเช่น อย่างเช่นเราเนี่ยเป็นคนที่กลับบ้านดึก ดังนั้นการซื้อของออนไลน์ก็จะเป็นอะไรที่สะดวกในการซื้อ เพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อให้มันถูกที่ อย่างเช่น อย่าง Lazada นี้ไม่เคยโดนโกงนะคะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่มีปัญหาเลย แต่ Facebook ก็ น่าจะมีคนโดนโกงเยอะ เพราะพี่แอมเข้าไปดูใน ใน ในเพจของเขาก็จะมีคนที่ คือปัญหาคือเราเจอเพจปลอมไงคะ ถ้าเราเจอเพจจริงสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดนะคะ แต่ แต่ว่าอะไรจะเป็นสิ่งแยกได้ว่าอันไหนคือเพจจริงเพจปลอม ตรงนี้แหละค่ะ มันสำคัญว่า เพจจริงเพจปลอมมันคือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ ความลัคกี้อาจจะมีกับทุกคนตลอดเวลานะคะ ใช้ชีวิต ในประเทศที่ เรายังกลัว call center หรืออีกหลายๆอย่างที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เจอ เราก็ยังได้เจอ ดังนั้นก็ใช้ชีวิตให้มันแบบ ต่อให้เรามีความระมัดระวังแต่สิ่งเรื่องบางเรื่องมันก็แบบนะ คนจะหลอกเรานะคะ เขาก็มีความตั้งใจที่จะหลอกเรา แล้วเขาก็ไม่ได้สงสารด้วยว่าใครจะเสียเงินหรืออะไรเงี้ย คือถ้าเขาทำเป็นเรื่องเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องง่ายๆแล้ว เขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับการที่เราเสียเงินแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสั่งของออนไลน์กันอย่างมีสตินะคะ แล้วก็เสียเวลากันสักนิดนะคะ ไม่ปล่อยผ่านในสิ่งที่เราเจอว่าแบบแบบ เอ้ย เงินเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ไม่ปล่อยผ่านนะคะ ไปแจ้งความอายัดบัญชีเพื่อปิดสวิตช์บัญชีม้านะคะ แล้วก็ขอให้คนโชคดีนะคะ ในการช้อปปิ้ง แล้วก็มีของไปฝากคุณพ่อคุณแม่ในวันแม่กันนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าจะให้มีประโยชน์ยิ่งขึ้นช่วยกรุณาส่งข้อความและเมสเสจในสองเรื่องการสั่งของออนไลน์นี้ไปให้ทุกคนด้วยค่ะ ไปให้คนอื่นได้ได้ได้ป้องกันตัวเองนะคะ เพราะเราเจอมาแล้ว เราก็เรารู้ว่าคนที่อยู่ใน process นี้หลายคนมาก หวังว่าเราคงเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเตือนภัยของคนจะสั่งซื้อของออนไลน์กันนะคะ สวัสดีค่ะ